เดี๋ยวรอบต่อไปผมจะเอาแฟลชประกายแสงไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อจะหนีลูกเตะราชันครับ มาดูกันว่าถ้าเกิดผมไม่โดนเตะจะสู้ไหวหรือเปล่าครับ ผมชนะนะครับ โอ้โห ว้าว ชนะได้ไงครับ เดี๋ยวไปรอชมกันเลยครับ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับเราในช่อง Rightzer ในเกม One Punch Man The Strongest ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ R1 วันนี้นะครับผมจะมารีวิวแฟลชประกายแสง ห้า ดาวแล้วก็ ห้า ดาวม่วงครับ ว่าจะโหดขนาดไหน แต่ก่อนอื่นเลยผมมากับ Genos ร่าง สอง ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอุปกรณ์ของ Genos ก่อนเลยครับ ผมได้เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็น Genos ร่างแรกนะครับผมรอ Genos ร่างสองเข้าครับส่วนอุปกรณ์ผมก็ชิ้นแรกนะครับเป็น
埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
เอช พี อัตรา Critical ส่วนกางเกงเป็น เอช พี Damage Critical รองเท้าก็มี เอช พี ความเร็วครับ ส่วนหมวกก็เป็น เอช พี ความเร็ว ผมมีสีทองด้วยนะครับ แต่ผมใส่ตัวอื่นอยู่ครับ
俺には普段から怪人駆除の依頼が殺到している。
เดี๋ยวเราไปดูแฟลชประกายแสงกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้แฟลชประกายแสงของผมพลังอยู่ที่สามล้านแปดแสน
暇なお前と一緒にする。
ครับ พลังโจมตี หกแสนสอง เอช พี สองล้านสี่ ความเร็ว ห้าร้อยหกสิบแปด อัตรา Critical สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมจะมาอัพเป็น ห้า ดาวม่วงนะครับ ผมได้รีกาโร่แล้วก็มาอัพให้แฟลชประกายแสงครับ เดี๋ยวเรามาดู passive เวลาอัพ ห้า ดาวม่วงก่อนเลยครับ ถ้าศัตรูความเร็วต่ำกว่าเรานะครับ เราจะไล่โจมตีด้วย damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มากสุด สี่ รอบ หลังแฟลชประกายแสงไล่โจมตีแล้วนะครับ จะระเบิด damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม รอบครับ ผมว่าค่อนข้างแรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill ธรรมดาก่อนเลยครับ จากปกตินะครับ เราจะไล่โจมตี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มากสุด สี่ รอบ แล้วระเบิด damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากสุด สาม รอบครับ ผมว่าค่อนข้างแรงกว่าเดิมมากเลยนะครับ เรามาอัพ ห้า ดาวม่วงก่อนเลยครับ แล้วเราไปทดลองกันเลยว่าแฟลชประกายแสงจะแรงแค่ไหน ตอนนี้ผมก็อัพเป็น ห้า ดาวม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเลยนะครับ มีแค่ passive เพิ่มมาครับ แต่พลังเท่าเดิมครับ เหมือนทุกอย่างจะเท่าเดิมหมดเลยนะครับ มีแค่ passive เพิ่มเข้ามา พวกค่า status ก็เท่าเดิมครับ เดี๋ยวเราไปลองในลานประลองกันเลยดีกว่าครับ ทีมที่ผมจัดก็ประมาณนี้ครับ มีโกลิบาส อาชูล่าคาบุโตะ ราชาน่านฟ้า เกโลเกโล โกเคสึ แล้วก็ตัวแบกของผมนั่นเอง แฟลชประกายแสง เดี๋ยวผมจะลองสู้กับคุณ RPGnn นะครับ ว่าจะสู้ได้แค่ไหนครับ พลังต่างกันประมาณ สี่ ล้านครับ ซึ่งทีมเขาเต็มมากๆเลย เกมก็เริ่มแล้วนะครับ เปิดมาด้วยโอลิมบัสของผมก่อนเลยครับ ลมหายใจกด สามแสนเก้า ครับ โดนกาโร่สับหัวมายังไม่ตายนะครับ
終わりだ。
โดนกาโร่ของคุณ RPGnn ปล่อยหมัดมา
くたばれ。
ห้าล้านแปด ครับ ทีมของผมนอนไปสองตัวแล้ว แฟลชประกายแสงโจมตีขึ้นแสง ulti สุดเท่ไป
受けてみろ。絶技。
สี่ล้านเก้า ครับ ฟินิกแมนนอนลงไปกองครับ และโดนสวนด้วยกาโร่ของฝ่ายตรงข้าม โกเคสึของคุณ RPGnn ulti มานะครับ หมัดโกเคสึครับ ตัวแบกของคุณ RPGnn เลยครับ เก้าล้าน แรงจัด แฟลชประกายแสงไล่โจมตีไปครับ ระเบิด damage ไป หงลูกไฟมาจากฟินิกแมนจังหวะนี้ ล้านหกครับ โดนแฟลชไล่โจมตีไปล้านสองเลย ระเบิด damage ไป กาโร่ตายครับ โบลอสของคุณ RPGnn ต่อยมาครับ ยังยืนได้อยู่ครับ แฟลชประกายแสง โกเคสึของผมต่อยไปครับ สี่ล้านสามครับโดนสะท้อนเกโลเกโลของผมนอนลงไปนอนแล้วนะครับด้วงของคุณ RPGnn ตีธรรมดามาครับและโดนสวนไปด้วยแฟลชประกายแสงนอนหมอบไปแล้วครับและเกโลเกโลล็อกเป้าหมายมาครับด้วงผมตีธรรมดาไปเช่นกันครับ turn ที่สองเริ่มมาด้วยแฟลชประกายแสงครับโจมตีขึ้นแสงสุดเท่ไปครับ
受けてみろ。
สี่ล้านครับ ทีมของคุณ RPGnn ยังยืนได้อยู่นะครับ
見くびるなよ。
ปล่อยมาจากโคเคสึของคุณ RPGnn ครับสามล้านเก้าครับทีมผมยังไม่ตายนะครับโดนสวนไปด้วยแฟลชประกายแสงแปดแสนหนึ่งครับ ฟินิกแมนหงลูกไฟมาจังหวะนี้ ล้านห้าครับด้วงผมยังไม่เป็นไรโดนสวนไปด้วยแฟลชประกายแสงหนึ่งล้านแล้วระเบิด damage ไปครับลูกเตะราชันครับเตะมาที่แฟลชประกายแสงนอนแห้งแมงไปแล้วครับหกล้านสองครับ
見くびるなよ。
น่าจะจบไปแล้วนะครับแบบนี้แฟลชประกายแสงผมนอนแห้งแมงไปแล้วโดนล็อกเป้าหมายมาครับ โกเคสึตีธรรมดามา ด้วงผมตีธรรมดาไปที่โกเคสึของเขาเช่นกันครับ เปิดมาด้วยโกเคสึของคุณ RPGnn ก่อนเลยครับ ปล่อยมาสอง target สองล้านสองครับแรงมาก หงลูกไฟมาจังหวะนี้ เฟนิกแมน หนึ่งล้าน ด้วงของผมยังยืนได้อยู่นะครับ โบลอสลูกเตะราชันมาจังหวะนี้ หกล้านครับเตะตัวหน้าตายถึงตัวหลังครับเรียบร้อยครับแพ้นะครับเดี๋ยวรอบต่อไปผมจะเอาแฟลชประกายแสงไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อจะหนีลูกเตะราชันครับมาดูกันว่าถ้าเกิดผมไม่โดนเตะจะสู้ไหวหรือเปล่าครับผมชนะนะครับโอ้โหว้าวชนะได้ไงครับเดี๋ยวไปรอชมกันเลยครับลมหายใจกดจังหวะนี้ สี่แสนสี่ครับ ปล่อยมาจากกาโร่ของคุณ
終わりだ。
RPGnn ครับ
くたば
หกล้านหนึ่งครับ ทีมของผมโกลิมบาสตายแล้ว
受けてみろ。絶技。
โจมตีขึ้นแสงมาจากแฟลชประกายแสง ห้าล้านสี่ครับ กาโร่ติดไม่ย่อท้อครับฟินิกแมนนอนหมอบแล้วครับโดนสวนมาด้วยกาโร่ครับติดกระดูกหักสีทองไหมครับหมัดโกเคสึจังหวะนี้สิบล้านครับโหโคตรแรงโดนสวนไปด้วยแฟลชประกายแสงสี่แสนครับ ฟินิกแมนหงลูกไฟมาจังหวะนี้ หนึ่งล้านสี่ครับโดนแฟลชประกายแสงสวนไปเก้าแสนแปดครับโดนระเบิดไปกาโร่ของฝ่ายตรงข้ามตายแล้วนะครับโบลอสตีธรรมดามาครับเกโลเกโลตายลงไปครับโดนสวนไปด้วยแฟลชประกายแสงหมัดโกเคสึของผมห้าล้านสี่ครับดวงของฝ่ายตรงข้ามยังยืนได้อยู่ครับ ดวงต่อยธรรมดาไหมครับโดนสวนไปด้วยแฟลชประกายแสง ไม่ตายนะครับเกโลเกโลล็อกเป้ามาครับโกเคสึเตะธรรมดามาครับ อาชูล่าของผมตีธรรมดาที่อาชูล่าของคุณ RPGnn นอนหมอบไปครับ
受けてみろ。
โจมตีคลื่นแสงจากแฟลชประกายแสงครับ
絶技。
สี่ล้านหกครับ แถวหลังของคุณ RPGnn ยังยืนได้อยู่หมัดโกเคสึมาครับสี่ล้านหกครับ โดนสวนไปด้วยแฟลชประกายแสง หงลูกไฟมาจังหวะนี้ จากฟินิกแมน ล้านสี่ครับ โดนสวนไปด้วยแฟลชประกายแสงระเบิดไปครับ ลูกเตะราชันเตะมาที่โกเคสึครับ ตายเลยไหม ห้าล้านหกครับ ตายเลยครับ แฟลชผมสวนไปที่โบลอสครับ ระเบิดตายลงไปเช่นกันครับ เกโลเกโลล็อกเป้ามาครับ โดนสวนไปด้วยแฟลชประกายแสงครับ อาชูล่าคาบุโตะ ulti ไป ห้าแสนสองนะครับ เกโลเกโลตายครับ ทีมของคุณ RPGnn เหลือแค่โกเคสึตัวเดียวครับ
受けてみろ。
แฟลชประกายแสงโจมตีขึ้นแสงไป ยังไม่ตายนะครับ หมัดโกเคสึจังหวะนี้ สามล้านห้าครับ แฟลชผมยังยืนได้อยู่ สวนไปด้วยแฟลชประกายแสงเรียบร้อยครับ ผมชนะคุณ RPGnn ได้นะครับ ก็เป็นคำตอบที่ดีนะครับว่าแฟลชประกายแสง ห้า ดาว ห้า ดาวม่วงโหดแค่ไหน คลิปนี้มีคำตอบให้ท่านผู้ชมดูครับ สามารถชนะคุณ RPGnn ได้ด้วยนะครับ พลังต่างกัน สี่ ล้านครับ ถ้าเกิดเขาแก้เกมผมก็น่าจะแพ้นะครับ แต่ก็ชนะมาได้ครับ ผมก็ไม่คิดว่าจะชนะเหมือนกันนะครับ แต่ก็ชนะมาแล้ว ก่อนจากกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสู้คุณเมเปิลให้ดูครับ เขาชอบตีผมมากๆเลยครับ เปิดมาด้วยลมหายใจกดของโอลิมบัสครับ สี่แสนหก ครับ ตามต่อด้วยโจมตีขึ้นแสงของแฟลชประกายแสง
受けてみろ。
ulti ไปครับ ห้าล้านแปดครับ เกโลเกโลนอนลงไปตายแล้วนะครับ หมัดโกเคสึจังหวะนี้
見くびるなよ。
หกล้านห้าครับ แรงมาก ล็อกเป้าไปครับ ฟินิกแมนนอนหมอบไปเรียบร้อย บีทคิง ulti มาครับ และโดนสวนไปด้วยแฟลชประกายแสง เรียบร้อยครับ ระเบิดตายไป หงลูกไฟจังหวะนี้ หงลูกไฟของเขาแรงมากๆเลยครับ ห้าล้านสี่ครับ โดนสวนไปด้วยแฟลชประกายแสงระเบิดไป เหลือเพียงอาชูล่าคาบุโตะตัวเดียวนะครับ ด้วงผมต่อยไปครับ ติดไม่ย่อท้อครับ ด้วงของคุณเมเปิลต่อยธรรมดามาครับ โดนสวนไปด้วยแฟลชประกายแสง ยังไม่ตายนะครับ ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาตีธรรมดาครับ แล้วโดนสวนไปด้วยแฟลชประกายแสงครับ
受けてみろ。
แฟลชประกายแสงโจมตีขึ้นแสงไปจังหวะนี้ครับ ล้านสองครับ ด้วงนอนลงไปกองครับ ตัวละครที่ทำ damage เยอะที่สุดก็คือแฟลชประกายแสงครับ ตัวแบกนั่นเอง ห้าดาว ห้าดาวม่วง โหดแค่ไหนครับ ดูจาก damage ก็รู้แล้วนะครับว่าโหดมากๆเลยครับ เดี๋ยวรอจีนอสมาผมอาจจะรีแฟลชประกายแสงทิ้งนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงครับ เป็นไงกันบ้างครับ แฟลชประกายแสง ห้า ดาว ห้า ดาวม่วงโหดขนาดไหนครับ ถ้าจีนอสมาเมื่อไหร่นะครับ ผมอาจจะรีแฟลชประกายแสงทิ้งนะครับ แล้วก็ปั้นจีนอสให้สุดแทน เดี๋ยวรอจีนอสเข้าอีกทีนะครับ ผมก็จะลองคิดอีกทีหนึ่งว่าผมจะรีแฟลชประกายแสงทิ้งเลยหรือเปล่าครับ วันนี้ผมก็ขอจากลากันไปเท่านี้ครับ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย